ว่าเราจะโทร confirm กันใกล้ๆอะไรเห็นน้องหมีไม่ได้โทรหาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ
แล้วก็
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันนั้นเขาอาจจะไม่อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เขาจะไปอินเดียเหมือนกันครับ
อืมแต่พระอาจารย์อยู่ใช่ไหม
อยู่ครับอยู่ เข้าวัดตรงไปเลี้ยวขวา เลาะ ไอ้นี่ไปเลาะแม่น้ำไป กุฏิของพระอาจารย์อยู่ หลังสุดท้ายขวามือครับ
ท่านเป็นเจ้าอาวาสใช่ไหม
ก็น่าจะเป็นเจ้าอาวาสแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจารย์
เดินหน่อยนั่งมา
ก็ยังไม่ร้อนนะอาจารย์ใต้อยู่ใต้นี้ก็ยังเย็นนะครับพื้นมันเย็นนะครับอาจารย์ก็ยังนั่งสมาธิได้นะครับตรงเนี้ย
ต้นไม้มันเยอะด้วยเหรอบวกกับอากาศวันนี้มันดีอะ
ครับ ตอนนี้กี่องศาดูกัน ดูตรงไหนเนี่ยอ๋อ32
ร้อนขึ้นแต่ตรงนี้ไม่ร้อนนะ
ครับ ตรงนี้ไม่ร้อนเลยอาจารย์นั่งข้างล่างก็ยังได้เลยนะครับ
อืมออกเย็นด้วยซ้ำไป
ครับพื้นมันเย็นครับ พอเท้าถึงพื้นอ่ะมันเย็นมันทำให้รู้สึกว่าเราเย็นครับอาจารย์ อยู่บ้านพุทธมณฑา อาจารย์เอาแดงโซดาไหมครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เหนื่อยครับ อาจารย์ไลฟ์สอนต่อตอนบ่ายโมงครับบ่ายโมงตรงเลย ประมาณบ่ายโมง 15ครับ คุณลิลลี่ไม่มาครับไม่ได้มา ท่านน่าจะติดธุระครับ อย่าเพิ่งถามอาจารย์กำลังเดินจงกรม ดูกันเงียบๆ อาจารย์เดินจงกรมอยู่เดินจงกรมอยู่
ได้เวลาเหรอ โอ้ได้เวลาแล้ว อยากถ่ายอะไรล่ะ จะถ่ายรูปเหรอ
เดี๋ยวหนูดูให้แม่
เอามาลูกของผืน
หมดแล้วผ้าห่มอ่ะไอ้ผ้าคลุมไหล่
แกเห็นเพจ
ตามมาใหม่
เลยตามเพจมา แจกเนี่ย
สาธุจ้าสาธุจ้า
แกตามเพจมา
โอ้
แจก
เดี๋ยวก่อนที่ผ้าในหอแม่เดี๋ยวผ้าหนูไปก่อน
รบกวนเพิ่มเพื่อนให้คนนี้หน่อยค่ะ
เพื่อน
ใช่ใช่ค่ะที่ว่าจะ บริจาคเงินนะคะแต่อยาก ใส่ เป็นบัญชีตัวเอง
เหมือนมีแล้วหรือเปล่าครับเมื่อกี้นี้อาจารย์
เมื่อกี้ไม่ชม
อ๋อ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จะร่วมบุญเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
กด
3 กับ 4โอเคค่ะ
เริ่มเย็น
นึกว่าชาร์จแบต เห็นมันขึ้นเขียว ที่แจ้งเตือนหลังที่เบอร์ ตอนนี้3 เบอร์
ชาร์จแต่ไม่เข้า
แต่ตอนนี้เพิ่งเข้าแล้วครับเพราะว่าผมเสียบใหม่ ต้องเสียบ ทางนี้ก่อน
เสียบก่อน
ตอนนี้กระดูกดีดีครับอาจารย์กระดูกดีไม่ต้องใช้ที่จับ ดีหน่อยที่ข้างบนเนี้ยมันไม่สะดุด
เอาไม่สะดุดใช่ไหม
ไม่สะดุดเลยครับอาจารย์
ภาพเช็คเสียงให้หน่อยเสียงชัดไหม เสียงชัดไหมฝากเช็คเสียงให้อาจารย์หน่อย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เช็ค one check two one two check four เช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7โอเค มาหรือยังเนาะ พร้อมไหม ครบคนเนาะ อยู่ครบทุกคนเนาะยังไม่มีใครตายใช่ไหม อิ่มไหมล่ะ อิ่มมากไหม